สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเมื่อวานเราคุยกันเรื่อง ความบังเอิญไม่มีจริง แล้วก็การจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ไปแล้วนะครับ พอเรารู้แล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ เราสามารถ สร้างพัฒนาการได้โดยการจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ เหมาะสมกับวัย อย่างเช่นน้องพรักพร้อม วัย สี่ขวบ นี่อยู่นี่ <laughs> ธรรมชาติของเด็กนะครับ จะ อยู่ไม่สุขนะครับ จะ มีการขยับตัวเคลื่อนไหวตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดมาในโลกนี้แค่สี่ปียังมีหลายอย่างที่อยากรู้นะครับ ไม่ใช่คนแก่นะ คนแก่รู้คิดว่ารู้อะไรเยอะแล้วนะครับ ก็แก่แล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะรู้อะไรแล้วนะครับ ครับผม
For you.
Thank you.
โอ้โห มันต้องมีท่าเลยเหรอครับ
แต่เนี่ยคือเด็ก สี่ขวบ อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เขาได้
โอ้หอมหอม
ทำสีน้ำนะครับ แล้วก็เนี่ยที่บอกว่าจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเรียนรู้อ่ะคือเราประยุกต์ ชีวิตของเราอ่ะให้ ให้เด็กอ่ะสามารถเรียนรู้ได้สิ่งที่ง่ายๆเนาะแล้วก็ไม่อันตราย <laughs> แล้วก็ไม่อันตรายนะ แล้วก็ไม่ยากเกินไปดู อันเนี้ยวันเนี้ยผมทำห้องซ้อมนะครับ เป็นสีเหลืองแล้วก็สีน้ำครับ
Yellow and dark blue.
yellow and dark blue เนี่ย
Dark blue.
พร้อม what color this what color we paint
เอ่อ Yellow.
yellow 在哪里 yellow อ่ะ
Yellow.
นู่นอ๋อ yellow 在ไหน
Dark yellow.
อ๋อ dark yellow <laughs> แล้ว这个อ่ะ
อืม Dark อืม dark blue.
dark blue ก็คือสีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็บูรณาการไปนะครับ
โอ้
จะมีเด็ก
ใช
อนุบาลสักกี่ค่ นที่มีโอกาสแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละบ้านนะมันจะไม่เหมือนกัน เด็กแต่ละคนนะเปรียบเทียบกันไม่ได้ บางบ้านก็อาจจะมีอาชีพอะไรก็ได้บูรณาการไปนะครับ แต่ผมไม่ได้มีอาชีพทาสีนะ <laughs> แค่อยากทาเฉย อ้าวพร้อมนายปะปาเจ้านะ พอพร้อมก็จุ่มเลย เดี๋ยว อ่า ฟังชาชิ จึ๊กนั่นแน่ ช้าเลย นั่นแน่ เอาครับ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่น้องพร้อมทำเห็นไหม เขาก็จะได้รับการเรียนรู้ แล้วก็ดูที่มือนะครับ มือมาจากอะไร มือมาจากสมองนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่ใช้มือก็เหมือนกับการใช้สมองด้วยนะ เขาเริ่มเรียนรู้จุ่มที่ขอบๆนะครับ จุ่มไปเลย ถ้าเกิดมันไม่อันตรายนะครับ กับเด็กนะ เราไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมาย ก็ให้เขาลองไปนะครับ ลองไปสนุกสนุก
อ่า
เนี่ยคือการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่โต๊ะเรียนนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น อยู่ในกระดาษ นี่ไม่ใช่ทูทูทูเข้าไปนะครับ เพลิดเพลินไปเรื่อยๆ เห็นไหม สนุกไหม เนี่ยน้องก็น้องก็ดู อันนี้น้องก็เรียนนะ เรียนอยู่กินนมด้วย เรียนด้วย อืม ก็ทำไปด้วยกัน แล้วก็มีวิธีที่จะทำให้มัน มี ความสนุก ความตื่นเต้นนะ แล้วก็อาจจะเปิดเพลงไปเปิดเพลงไปด้วยก็ได้นะครับ เนี่ยน้องพร้อมก็ทำไปใช่ไหม แล้วก็หรือมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้ระยะในการมีสมาธิของเขายาวขึ้น คือการทำด้วยกันนะทำด้วยกัน พี่น้องทำด้วยกันนะครับ เดินคนเดียวอาจจะไปได้เร็วกว่า แต่เดินด้วยกันมันไปได้ไกลนะ
บีบละ
ก็ไม่รู้ว่าใครพูดไว้อะแต่มันก็ใช้ได้นะเนี่ยเห็นไหม
บาบีบละ
เนี่ย
อะ
เมื่อวานเนี่ยผมทำตรงนี้ไง แล้วพักพร้อมก็อยากทำไง อยากทำก็นี่เลย ก็จัดการเรียนรู้แบบนี้ง่ายๆนะครับ เรียนรู้เรื่องอะไร เรื่องการทาสี
ด็อกบู
Dark Blue เนี่ยมันก็จะจำลึกกว่าที่จะไปท่องจำแล้วก็สอบนะครับ อ่ะดูกันไปเอาให้เสร็จเลย เจน